ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูอ้อยอายุน่าจะสัก2 เดือนนะครับ อ้อยนี่มันเป็นหนอนกอนะครับ อาการของหนอนกอก็คือแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เห็นปลายยอดอยู่นี่นะครับ ปลายยอดเขาจะแห้งนะครับ แม้ว่าใบอื่นเขาจะเขียวอยู่ก็ตาม หนอนกอนี่เกิดขึ้นได้ เกือบจะทุกช่วงอายุของอ้อยเลยนะครับ อย่างอ้อยที่ผมถืออยู่ในมือนี่ก็ อายุ2 เดือน2 เดือนกว่าหน่อยๆนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณ1นะครับ ที่ผมปลูกไว้ นี่นะครับ จะสังเกตว่าปลายยอดนี่เขาจะแห้งเลยนะครับ ถึงแม้ใบอื่นเขาจะเขียวอยู่ก็ตาม ถ้าเพื่อนๆปลูกอ้อยแล้วไปเจอ ต้นไหนที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ดึงออกจากแปลงเลยนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ถึงใบอื่นจะเขียวอยู่ก็ตาม แต่ว่า อีกหน่อยเขาก็จะแห้งหมดทุกใบเลยนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มแห้งเฉพาะยอดก่อนเฉยๆนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู สาเหตุนะครับ หนอนกอมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ พอเราฉีกมาด้านในนะครับ ฉีกมาด้านในนี่ เราก็จะเห็นที่เขาถูกทำลายนะครับ ถูกหนอนเจาะตรงนี้ อันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ ผมแกะดูไปแล้ว ไม่รู้ว่าตัวมันยังอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหาตัวนิดนึง เจอตัวหรือเปล่า ตัวอยู่ไหนนะ นี่ไงครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ตัว นี่ครับ นี่ครับ หนอนกอเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างที่เห็นนี่ นี่ดึกดักดึกดักอยู่นี่ นี่ตัวนี้เลยครับ ตัวเข้าทำลาย ตรงกลางอ้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ้อยที่ขึ้นลำแล้ว มีป้องแล้วก็ไอตัวนี้แหละครับ เข้าไปเจาะ ไอตัวนี้แหละ ที่เห็นอยู่ในมือนี่แหละ นี่นะครับ อ้อยนี่ก็อายุ2 เดือนแล้วนะครับ2 เดือนกว่าแล้วก็เกือบจะเท่า หัวแม่มือแล้ว นี่ครับ ก็โดนทำลายนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ช่วงปลายยอดเอาต้นทิ้งไปก่อน นี่นะครับ ปลายยอด นี่นะครับแต่มันจะแห้งนะครับ แห้งเฉพาะปลายยอด เห็นปลายยอดอาการแห้งๆอย่างนี้นี่ อีกหน่อยมันจะแห้งหมดต้นนะครับ แล้วถ้าเราเห็นก่อนเราก็ดึงเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะครับ ถ้าเห็นตัวอย่างนี้ก็เอาเข้าไป ทำลายเสียนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ให้เขาแพร่พันธุ์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หนอนกอนะครับ ใครที่ปลูกอ้อยก็เจออยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ สวนอ้อยอินทรีย์นี่ มีแน่นอนนะครับ มีเยอะมีน้อยก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ